คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดย Aurora Go Expo สองพันยี่สิบสอง ให้ทองคำเป็นของขวัญสุดพิเศษช็อปแล้วคุ้มสองต่อ
ถ้าไอ้มะขามมีจริงขอให้แม่ขายของได้วันนี้แสนหนึ่ง
และนี่คือสัปเหร่อสิบสองล้าน คนอยากจะขายที่ดินได้ก็จะเอาโฉนดมาวางอย่างนี้
ใช่ครับใช่
โฉนดที่ดินเยอะมาก และนี่คือไม้มะขามที่หลวงพ่อบอกถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อองค์นั้นเลยที่เป็นไม้มะขาม
ใช่
และนี่คือสัปเหร่อสิบสองล้านสวัสดีครับ
สิบสองล้าน
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
แม่
ครับ
ได้สิบสองล้านจากตรงไหนก่อน
อ๋อไปขอที่น้องน้องมะขามนี่ครับ
น้องมะขาม
ใช่
วันที่น้องมะขามมาหาคุณเนี่ยเขามาเป็นยังไงฮะ
ออกมาเข้าฝันบอกครับอ๋อมาเป็นเจ้าที่เมนนะครับสมัยก่อนตอนเด็กนะครับเราชอบวิธีการเผาศพแล้วก็มาหาหลวงพ่ออาจารย์หลวงพ่อนะครับว่าผมจะมาช่วยเผาศพตอนนั้นตอนผมยังเด็กอยู่ทางวัดเขาก็บอกว่าโอ้เด็กจะทำได้หรืออะไรเงี้ยทีนี้เราก็มาหาครูครับครูเป็นคนสอนครูก็สอนวิชาให้เราเราก็ทำมาเรื่อยๆครูคือปู่หล่อปู่ทองหล่อครับเขาสอนวิชาการทำศพการทำน้ำมนต์การทำมักกะสังการเผาการเก็บอัฐิการฝังการเรียกวิญญาณผมไม่กลัวครับคือเรานับถือให้คนตายเป็นครูครับเราไม่ลบดูหมิ่นครูบาอาจารย์เราครูเป็นคนสอนแล้วก็เราก็มาอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ถ่ายทอดวิชามาด้วยครับทำให้เป็นครูบาอาจารย์ของเราอยู่มาหลายสิบปียี่สิบปีได้ครับน้องมะขามครับคือมีคืนหนึ่งครับผมฝันว่ามีเด็กๆเนี่ยวิ่งเล่นกันอยู่น้องมะขามบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ผมก็ซื้อทั้งหมดได้สิบใบก็ถูกวันที่หนึ่งครับแล้วก็เอาเงินมาส่วนหนึ่งมาทำบุญสร้างนู้นสร้างนี้ถวายหลวงพ่อให้มูลนิธิต่างๆแล้วก็มาให้น้องมะขามแต่คือส่วนมากเขาก็อยู่ที่ใจเราครับถ้าเกิดความเชื่อศรัทธาแรงๆก็ได้โชคได้ลาภความดีครับทำความดีไว้รับรองไม่ผิดหวัง
ปรากฏว่าลักษณะมาเป็นเสียงไม่ได้มาเป็นตัวตัวแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นน้องมะขาม
ใช่ ก็น้องบอกว่าน้องชื่อมะขามนะครับ
น้องชื่อมะขาม
ใช่
ก็บอกในฝันเลย
บอกในฝัน
แล้วลักษณะหน้าตาน้องในฝันนี่เป็นประมาณไหนครับพี่เปิ้ล
ก็เป็นกุมารองค์เล็กๆครับเป็นกุมารองค์เล็กๆเป็นเด็กครับ
เป็นเด็ก
ตอนนั้นเนี่ยตรงกับปีใหม่แล้วบ้านเราอยู่ใกล้เราก็เลยเลือกที่จะมาวัดนี้พอตอนที่เรามาค่ะเราเห็นไอ้มะขามซึ่งตอนนั้นกระแสไอ้ไข่กำลังแรงเราก็เลยบอกกับลูกสาวเราว่าทำไมถึงมีไอ้ไข่อยู่ที่นี่แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เดินไปล้างห้องน้ำพอเดินกลับมาเราก็เลยบอกว่ามาเรามาลองขอกันถ้าไอ้มะขามมีจริงศักดิ์สิทธิ์จริงนะขอให้แม่ขายของได้วันนี้แสนหนึ่งเราขายได้คืนหนึ่งเราขายได้แสนกว่าบาทจากยอดขายแค่สองหมื่นกว่าเราก็แบบเฮ้ยวันที่สองเราก็มาอีกเอาอีกห้าหมื่นพอไม่โลภก็ขอวันนั้นเผอิญว่าเราเห็นคนก่อนหน้าเราอะเขาเสี่ยงเซียมซีเราก็เลยบอกเฮ้ยมีเซียมซีด้วยอะเราก็เลยเสี่ยงสามตัวตรงแต่เราไม่ได้ซื้อนะเราก็ให้กับคนที่อยู่ในเพจเราอะค่ะแล้วคนในเพจเราเห็นเขาก็ไปซื้อแล้วเขาก็มีโชคกัน
อย่างคุณเองเมื่อก่อนเป็นสัปเหร่ออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วฮะ
ประมาณยี่สิบห้าปีครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ด
เป็นสัปเหร่อตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ครับ
ไอ้คำว่าเงินล้านเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่แล้ว
ไม่เคยคิดครับ
แค่พอมีพอกินไปวันวันหนึ่งอย่างที่บอกว่าน้องมะขามเมื่อก่อนชอบไปหาหลวงพ่อ
พอครับ ใช่
ชอบไปอยู่กับหลวงพ่อไปเข้าฝันหลวงพ่อตลอดเลย
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าเขาก็เป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในป่าช้าเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แล้วอยู่มานานแล้ว
นานแล้วครับ
จนวันหนึ่งอย่างที่มีคน มีคนเขาบอกว่ามีคนเอาไม้มะขามไม้มะขามก็เหมือนที่มันเอาไปใส่ใส่กันเนี่ยแหละเขาเรียกว่ามะขามยืน
มะขามตายพาย
ตาย
ตายพาย
ตายภาย
ครับ
ก็คือมะขามตาย
ที่ยืนตายเอง
ที่ยืนตายเอง
ยืนตายเองครับอืม
ก็เอาแก่นมะขามเนี่ยมา
แกะ
ครับ
ก็เลยเอามาแกะเป็นองค์นี้
ใช่ใช่
เริ่มแรกเนี่ยเริ่มจากว่าโยมเนี่ยเขานำไม้มะขามมาถวายหลวงพ่อ ประมาณว่าไม้มะขามต้นเนี้ยนะเป็นเป็นต้นที่อายุยืน ไม้มะขามเนี่ยถ้าอายุยืนเนี่ยแก่นมันจะดำดำชนิดที่ว่าดำเมี่ยมเลยนะท่านก็เลยว่าไม่รู้จะทำอะไรดี เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเป็นไม้ท่านก็เลยให้ช่างไปแกะสลักเป็นรูปเด็กก็เลยได้สร้างเป็นไอ้มะขาม เพราะว่าไม้ที่มาทำเนี่ยเป็นไม้มะขามรุ่นแรกนะอาตมาว่ามันสองชั่วอายุคนนิดๆแล้วนะก็เป็นร้อยปีได้แล้ว
แล้วก็มีองค์เล็กๆครับองค์เล็กไว้บูชาก็มี
เป็นแก่นมะขามเหมือนกัน
ใช่เป็นไม้เป็นไม้มะขามครับ
อ่าขอดูนี่เป็นไม้มะขาม
นี่
องค์เล็ก
ใช่
อ๋อนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
อ๋อนี่เป็นเล็กๆอย่างนี้เป็นอย่างนี้เออเอาเป็นไม้มะขามอย่างนี้เลยต้องถามจากพระอาจารย์แล้วกันกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ถามหลวงพี่หลวงพี่
ราชการคร
เจริญพรเจริญพั
บ
จริงๆประวัติของน้องมะขามที่มาที่ไปเท่าที่เรารู้กันมานี้เป็นยังไงฮะ
รสาธุ เอ่อที่อาตมาภาพได้ทราบมาแล้วก็ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเล่ามาก็คือว่ามีดวงจิตดวงหนึ่งที่ล่องลอยมาโดยนภาอากาศล่องมาก็ตกอยู่ที่วัดสายไหม
เออ
แล้วทีนี้ดวงจิตดวงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ทีนี้เขาก็ปรากฏกาย โดยการยืนพนมมือแบบนี้แหละอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็มองเห็นว่าเอ๊ะไอเด็กคนนี้มันมีความอบอ้อมอารีและจิตเมตตา หลวงพ่อท่านก็เลยให้น้ำให้ขนมมาโดยตลอด และมีอยู่วันหนึ่งก็คือว่าเข้าไปในนิมิตนิมิตนี่ก็คือว่าความฝัน
ความฝันครับ
บอกว่าไม่อยากอยู่เป็นดวงจิตแล้วอยากอยู่เป็นองค์มาก
อ๋ออยากมีร่างเขาอยากมีร่างกายเขา
อยากจะมีร่าง ใช่แล้วทีนี้หลวงพ่อท่านก็ มาตื่นมาก็ลองมาคิดดูตอนแรกหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าดวงจิตดวงนี้เข้าไปในนิมิตฝันของหลวงพ่อทุกวันทุกวันหลวงพ่อก็เลยต้องสร้างแล้วตอนแรกก็ไม่ทราบว่าจะอะไรสร้าง ว่าจะเอาเป็นทองเหลืองเอาปูนหรือว่าเอาอะไรดีพอดีก็เลยเห็นว่ามีต้นไม้มะขามอยู่หลวงพ่อก็เลยเอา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 ไม้มะขามเนี่ยเอามาแกะเป็นองค์กุมารกันแล้วกัน
อ๋อมีคนเอามาให้หรือมีต้นอยู่แล้ว
ใช่มีมีคนโยมเขาเอามาให้แต่หลวงพ่อก็ไม่รู้เอามาทำอะไรดีหลวงพ่อก็เลยไปแกะเป็นองค์กุมาร
อ๋อคุณโยมเอามาให้
แกะเป็นองค์กุมารแล้วคุณโยมก็เอาไปบูชาที่บ้าน
ครับ
หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นเขาเลยเอาน้ำแดงเอาขนมมาแก้บนกับกุมารให้การขายรุ่งเรืองก็เลยได้ชื่อมะขามตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
อ๋อเพราะ เพราะเป็นไม้มะขาม
เป็นไม้มะขาม
เพราะฉะนั้นอะย้อนกลับไปตอนเป็นข่าวดังสิบสองล้าน
ครับ
เป็นสัปเหร่ออยู่ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเล็ก อยู่ดีๆได้เงินมาได้ยังไงงงไหมฮะ
น่าจะเป็นบุญกุศลที่เราเคยทำมาครับ
หนึ่ง
ใช่
ดวงจิตอันนี้คุณต้องพูดอย่างนึงว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาอยู่กับความเป็นความตายอยู่แล้วถูกต้องไหมเขาอยู่กับการเผาศพไอ้เรื่องผีเรื่องสางเนี่ยคุณไม่กลัวอยู่แล้วจนวันหนึ่ง ศพเคยให้โชคบ่อยไหมฮะ
บ่อยครับ
คือคุณได้โชคจากศพบ่อยอยู่แล้ว
ครับ มาจากฝาโลงมั่งมาจากใต้โลงมั่งอายุมั่งครับ
เออเออเออแต่น้องมาขามเนี่ยตั้งแต่เขามีตัวตนปุ๊บเขามาบอกเลย
มาบอกให้
แล้วเขาบอกไหมเวลาได้เงินแล้วจะต้องมาทำอะไร
เราก็บอกว่าถ้าเกิดเรามีโชคมีลาภก็ทำบุญ
จะช่วยสร้างโบสถ์
ใช่สร้างนู้นสร้างนี่ถวายสร้างศาลาวิหารรามพระเจดีย์
ทุกวันนี้น้องมะขามยังมาอยู่ไหมฮะ
ก็มาครับ
ครั้งล่าสุดเขามาเมื่อไหร่ฮะ
อ๋อถ้าเรามาขอเขาเขาจะเข้าฝันเรา
หมายถึงว่าใครใครก็ตาม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่มีเรื่อง
มีคนมาขอเยอะ
มีคนมาเล่าให้ฟังว่าก็มีไปเข้าฝันเหมือนกัน
มาขอโชคขอลาภขอให้ขายที่ขายทางได้กิจการงานรุ่งเรือง
ครับ
นี่คุณดูใครทำธุรกิจอะไรเขาก็จะนี่แม้กระทั่งใบธุรกิจการค้าเธอเธอดูสินี่ไงจดทะเบียนบริษัทกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมาตั้งกันใหญ่เลยเนี่ย
โฉนดที่ดินก็มี
โฉนดที่ดินเยอะมาก
ครับ
อยากสำเร็จต้องเอามาไว้ตรงนี้
พี่มดเขาบอกว่ามีเคสหนึ่งที่มีคนติดหนี้ห้าสิบล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็คือว่าคนโยมเขาไม่รู้ทางออกเขาก็ไม่รู้จะไปไหนเขาเลยมาขอที่พึ่งที่นี่เขาก็เลยมาบอกอาตมาภาพว่าเออคุณโยมมาไม่มีทางไปแล้วอยากให้หลวงพี่ท่านช่วยหน่อย อาตมาภาพก็เลยบอกคุณโยมก็ว่างั้นก็คุณโยมก็บนบานศาลกล่าวกับกุมารมาขามกันแล้วกันเขาก็เลยมาบนบานศาลกล่าวว่าถ้าเกิดว่าประสบผลสำเร็จนะเขาจะเอาของมาแก้บนไม่ว่าจะเป็นของเล่นของกินพอหลังจากนั้นเจ็ดวันปุ๊บเขาก็เลยมาแก้บนตอนแรกก็มีหนี้อยู่ห้าสิบล้านจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็มีกำไรก็ประมาณ ร้อยกว่าล้าน
ใช้หนี้หมดแล้วมีกำไรเป็นร้อยกว่าล้าน
เล็กเล็กเธอมาขอเธอมาขอเห็นก็บอกว่าทิศที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเอาจักรยานถ้าสมมติได้รางวัลใหญ่เดี๋ยวก็เอาจักรยานแล้วจักรยานนั้นก็จะไปช่วยเด็กต่างจังหวัดนึกออกไหมฮะเด็กต่างจังหวัดเขาจะได้มีจักรยานปั่นไปโรงเรียนหรือสมมติชุดจริงๆแล้วถ้าสมมติคุณถูกอะไรหน่อยชุดนักเรียนก็เอามาให้เขานั่นแหละอย่างน้อยเขาจะได้ไปทำบุญต่อ รับรองว่าได้บุญไม่ต้องเอาไก่เกยไม่ต้องอย่างน้อยน้องเขาจะได้ได้บุญด้วยยิ่งถ้าเมื่อน้องเขามีบุญปุ๊บเราก็จะได้ได้บุญบุญนั้นจะส่งผลให้เราด้วย อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไอ้พวกรูปปงรูปปั้นมาถวาย คุณเอาอะไรที่มีประโยชน์แล้วกัน
จะได้ทำบุญต่อด้วย
นมัสการพระคุณเจ้าครับขอบพระคุณด้วยนะครับ
พี่เปิ้ลมาก
เป็นตะกรุดลูกปืนที่คนเข้ามาตอกแถวกันเอาตั้งแต่เช้าเนี่ย
จริง
ที่ห้อยตะกรุดหลวงพ่อเนี่ยตีไม่เข้าฟันไม่ออกอะไรประมาณนี้
ส่วนข้างในเนี่ยหลวงพ่อจะจานยันพุทธคุณก็คือเป็นแคล้วคลาดคงกระพัน
สนับสนุนโดย Aurora Go Expo สองพันยี่สิบสอง ให้ทองคำเป็นของขวัญสุดพิเศษช็อปแล้วคุ้มสองต่อ